กบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สกุสกคนพี่น้องเอ้ยอันนี่ตอนหักขอสูงส่งแม่น้องเดือนพี่น้องอันนี้ต้มไก่ควันพี่น้องเอ้ยอันนี้ต้มไกอ่อันนี้นต้มไก่ในซองหม้อพี่น้องแล้วก็นี่ มูเน่พี่น้องเอ้ยอืมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนื้อหมูพี่น้องเอ้ยหั่นซอยไเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นต้มไก่คือกันนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยต้มไก่2หม้อพี่น้องก็คือมื้อนี้สิเป็นมื้อูกแนพอ้งเดือนพี่น้องเอ้ยทีแรกสิบ่ปูกเนาะแม่น้งเดือนปูกพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ แม่นองเดือนก็จักไปทางดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งแม่นองเดือนโอ้มีผมให้ลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็จเตรียมสถานที่พี่น้องเอ้ยไปบอกพี่บอกน้องมาปลูกแคตอนเช้าเนาะเนาะเพื่อนเฮาก็ได้าเฮาก็ตื่นมแม่มัดผมให้มือสิจะถ่าจังไดมื มองเดือนก็สิไปผูกแคนในคู่มือนี่เนาะกนนคแอปก็คือช่วงนี้ช่วงทงการพี่น้ออเอ้ยเดือนก็ไปโรงเรียนกันนาจิว่าสิไปแต่ตอนเช้าอหนเนาะบรขาห้งหำงเหียนหรอพี่น้ออเอ้ย สบายดีปลุงดูลูกหเดือนแอกสากะกันฮะนตือนอนแต่ละคนพี่น้องเลยไม่อยากเหตาโปจลูกพไม่เหตาโปแล้วตตามันโป ໃສ່ຊາມນີ້ກໍບໍ່ເນາະກ່ອນເດີ້ສາມນັ້ນໃສ່ກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ອັນນີ້ໃສ່ໃຫ້ເຂົາດີນີ້ຍາຍເນາະເນາະີ້ນະໃົາດດຈນ แล้วจะดูดีนม่แหลกไเดือเจาเนาคำกันได้เงนได้ค้ำกระบปางยังเชื่อนมาสมความมุ่งมั่นานาให้จะมีให้ยู่โสุขังพลังมันยืมันเืนเอาตามมุกงัใจข้าอเปู้

ยังบ่งทุกคลิปก็ไปไปไปเบียดโดยกเดูอุ้ยกาลเดานทั้ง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 ด้วยะนอเราไม่ดีไปตลันดอ้ยก็มาไปอยู่เยโอ้โหน่มันช้นอน่แหละมันควรมีเวลาถ่ายด้องเพนานนี่

่งอะไรสัไม่ได้ไปหี้ยนะไนสักคนทางม่ใช่ไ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 ม่ใ่ไม่ใช่ไ่ใช่ไม่ใช่่ใชไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไ่ใช่ไ่ใช่ไม่ใช่ไม่ใชม่ใช่ไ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 ม่ใช่ม่ใช่ไม่ใช่ไ่ใช่ไม่ใช

ไปตัวบนนอนทางไคกแต่ม่แต่หัเห็นทหานเป็ดไปเพื่ออไรไปเพื่อนเป็ดของตนแจกลงมาไล่ถอยไปยังไเจ้าว่าอาตโนมัติพ่เจ้าอัวใหม่ิผมมีหนูือมาสิบพั <coughs> ừ, <ta> nè, <không> <coughs> <coughs> <Ủa, gì đó? coughs> ừ. có hết hết còn bằng quê đi. có không

อัน,นี้มากงัออกทั้งอันนั้เลยเจ้าที่เอาเงินมาจะประหยัเขาได้ไหมคนรอมาทั้งอีพีแั้นี้ผลิตยาสูบออกมาจากอีพีเน

ใหน้องเดือนไปหาแตงข้า สบายบาดีพี่น้องสบายดีอีกเทือนหนึ่งพี่น้นองตอนนี้ก็บปวดแนนขนก็เริ่มร่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเลือแต่เราที่มาตำลังพี่น้องเอ้ยกินเขากินน้ำพี่น้องกินเขากินน้ำตำลังพี่น้องเอ้กลนก็เริ่ม เมื่อหน้ามันอะไแล้วเลม่กบมาเนาะไปเพิ่งพี่น้องเอ้ยกเจ็เริ่มเมื่อน้ามันะไรก็้วเลยใเแถเนแล้วก็ม่น้องเดือนเาเจซ้ายแล้วก็เซียวซุยกบมาพี่นเอ้ยสบายดีทุกคนสบายดียน่ินและแก็เหมาพืช

นเฮือนครับคนก็เริ่มเมื่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอตาเแคนก็ถือว่าเซ็ตสิ้นพิธีพี่น้องเอ้ยได้กะลาไปพร้อมภาพนี้เด้อพี่น้องคอยอยู่ดีไม่แห้งเนาะขอบคุณขอบคุณเอฟซีสกูสกคนพี่น้องเอ้ยที่ติดตามตลอดพี่น้องตอนน้อเดือนกะ สูสๆต่อไปพี่น้องเลยจะได้กระฝากเป็นกำลังใจผลของเดือน,นี่เด้อพี่น้องสบายดี